เปิดโฉมหน้าจริงมนุษย์นีแอนเดอร์ทัล เจ็ดหมื่นห้าพัน ปีใครอยากเห็นบ้าง อยากรู้ไหมว่าบรรพบุรุษของเราเมื่อ เจ็ดหมื่นห้าพัน ปีก่อนหน้าตาเป็นยังไง นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการเปิดเผยใบหน้าของมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลแล้ว เตรียมตัวพบกับเรื่องราวสุดทึ่งที่จะทำให้คุณอึ้งไปเลย นักวิทยาศาสตร์ได้ใช้เทคโนโลยีสุดล้ำสมัยในการสร้างใบหน้าของมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลขึ้นมาใหม่ จากซากกระดูกที่ขุดค้นพบพวกเขาใช้การสแกนสามมิติและการวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ เพื่อสร้างแบบจำลองที่สมจริงที่สุด ใบหน้าที่ได้เผยให้เห็นถึงโครงสร้างที่แข็งแรงคิ้วหนา และจมูกที่ใหญ่กว่ามนุษย์ปัจจุบันนี่คือภาพสะท้อนของชีวิตที่ต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายในยุคน้ำแข็ง มนุษย์นีแอนเดอร์ทัลไม่ได้เป็นแค่คนป่าอย่างที่เราเคยคิด พวกเขามีวัฒนธรรมมีเครื่องมือ และมีความสามารถในการปรับตัวที่น่าทึ่งการค้นพบนี้ช่วยให้เราเข้าใจถึงวิวัฒนาการของมนุษย์ได้ดียิ่งขึ้น การศึกษาใบหน้าของพวกเขาทำให้เราเห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างเรากับอดีต และช่วยให้เราเข้าใจถึงความหลากหลายของสายพันธุ์มนุษย์ อยากรู้เรื่องราวทางวิทยาศาสตร์และประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่งแบบนี้อีกไหมครับ กดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ครับ แหล่งข้อมูลอ้างอิง